เท้าค่ะ เดี๋ยวกุ้งจะจูบหลังเท้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะ สามแล้วนะคะ จูบสักสิบครั้งนะคะ ครั้งละหนึ่งหมื่นบาท สี่ ห้าช่วยนับนะคะ เดี๋ยวเกิน หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่ะ ขอเงินด้วยค่ะ ขอเงินด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ ตามสัญญาค่ะอ่ะค่ะคุณพ่อ นี่นะคะ หนึ่งแสนบาทนะคะ คุณพ่อให้พรลูกด้วยนะคะ
สาธุสาธุสาธุขอให้ลูกสาวลูกกุ้งและครอบครัวของข้าพเจ้าทำมาหากินเจริญร่ำรวยเป็นร้อยล้านพันล้านและอย่าเจ็บอย่าจนอย่าป่วยอย่าไข้อย่าให้มีหมู่มารอย่าให้มีศัตรูเข้ามาเบียดเบียนขอให้ทำมาหากินจงเจริญจงเจริญตลอด